สวัสดีครับ พาเข้าสวนครับ มาเบิ่งกล้วยน้ำว้าดำครับ พอดีสุกแล้วนี่ แต่ว่าเครือนี่ยังบ่ดำครับ แต่ว่าสุกก็ได้ครับนี่ มีกระรอกมากินแล้ว กล้วยน้ำว้าดำนี่เป็นกล้วยที่กินแซ่บครับ แล้วกะสิบ่มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับเนาะ ต้นพันธุ์กะ หมายถึงว่าหน่อกล้วยครับ เพิ่นก็ขายกันราคาแพงนะครับเนาะ ก็เลย ส่วนมากจะปลูกกินกันครับนี่ กล้วยน้ำว้าดำ เปลือกของต้นนี่ครับนี่จะดำๆแบบนี้ ยามเขาแก่ต้นครับ ต้นนี้ต้นบ่ใหญ่ครับ ปกติสิเครือใหญ่กว่านี้เด้ครับ พอดีมันแล้งหลายหว่างหนึ่งนี่ก็ต้นเขาสิโค้งครับนี่ อันนี้ต้นลูกครับ ฮ้อนหลายจนใบพับ <laughs> กล้วยน้ำว้าดำนี่หน่อจะบ่ค่อยดกปานใดครับ เขาหวงหน่อนะครับเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ต้นแม่พุ้นต้นหนึ่ง ใบมันบังอยู่นะครับเนาะ แล้วก็สิมีอีกหน่อหนึ่งนี่ครับนี่ ถ้าเป็นน้ำว้าทั่วไปนี่ โอ้ย หน่อเพียบครับ ตอนที่ผมซื้อมาก็ราคาพอสมควรครับ แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็ราคาดรอปลงมานะครับเนาะ หาซื้อง่ายขึ้นครับ มีคนปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์หลาย เนื้อก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ เนื้อว่าเป็นจั่งใดครับ กระรอกเล่นก่อนแล้ว ฮู้ดีครับ ของแซ่บ กระรอกนี่อีเกียวุ้นนี่ ปกติเขาจะดำกว่านี้ครับ เคยกิน หมายถึงว่านี่เขาสิดำแบบนี้ครับ นี่ดำดำทั้งหน่วยเลยได้ครับ นี่แบบนี้ แตกลายงาแล้วก็ เห็นชัดป่ะครับ นี่ นี่ครับ สุก มันบ่เละครับ ยามมันสุกครับเนาะ หมายถึงว่าเอาไว้โดนก็บ่เละ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ <laughs> โอ้ย ปาดให้เบิ่งเนื้อครับ แป๊บเดียวครับผม เดี๋ยวเอามีดมานำอยู่ แป๊บเดียวครับผม มาผู้เดียวครับ เดี๋ยว สั่นหน่อยหนึ่งนะครับเด้อ ปาดครับ ปาด นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ เนื้อกล้วยครับ นี่ยังบ่สุกดีครับ เครือนี่กะถือว่าบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับเนาะ แต่กะเดี๋ยวต้องตัดแล้ว เพราะว่ากระรอกมาแล้วนี่ กินไปสองหน่วยแล้วนี่ครับ ฮอยกินครับ ยังบ่สุกดี เดี๋ยวลองชิมเบิ่งครับว่าเป็นยังไง ผมได้กินไปหลายเครือแล้วครับ แซ่บกว่า สิว่าจั่งใด ถือว่าแซ่บกว่ากล้วยน้ำว้าทั่วไปนะครับเนาะ นี่ยังบ่สุกดีนะครับนี่ ต้องเอาไปบ่มครับ เหนียวหนึบ หวานครับ นี่ยังบ่สุกดีเลยครับ ถ้าสุกดีจะหวานกว่านี้ครับ เคยกินมาแล้ว เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ แนะนำหามาปลูกครับนี่ ถ้ารดน้ำดีๆ เขาสมบูรณ์เขาสิเครือใหญ่กว่านี้ครับ แต่ว่าในสวนนี่ปีนี้ค่อนข้างจะแล้งครับผม โอ้ ลงครับ อยู่เทิงถังครับ อยู่เทิงถัง <laughs> ต้นนี้บ่ใหญ่ครับนี่ นี่ผมยืนลงมาแล้วเนี่ย ในพื้นแล้วนี่ สูงประมาณ 2 เมตรนี่แหละ นี่ครับ ปกติเขาจะดำ ดำสมชื่อเพิ่นล่ะครับ ปกติ เดี๋ยวให้เขาสุกเขาจะดำกว่านี้อีกครับจักหน่อย โอเคครับผม มื้อคลิปนี้ก็พามาเบิ่งกล้วยครับ ผลงานอีกอย่างหนึ่งที่ปลูกไว้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ